สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกและแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2สำหรับวันนี้นะครับ เผลอๆเดี๋ยวถ้าแอดมินตรวจไฟล์ภาคค่ำเสร็จแล้ว แล้วมันมีประเด็นที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เรียนว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 15 แล้วสำหรับเนสมัยที่ 1/73 นะครับ เป็นช่วงสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้ามี ประเด็นอะไรที่สำคัญที่ท่านอาจารย์บรรยายในห้องเรียน แอดมินก็จะจัดทำคลิปมาให้ท่านสมาชิกได้รับฟังนะครับ เพื่อช่วยเหลือท่านสมาชิกในการทบทวนด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นการช่วยให้ท่านได้ทุ่นเวลาในการอ่านหนังสือนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินมีสรุปหลักกฎหมายและฎีกาที่น่าสนใจ ในการบรรยายกฎหมายละเมิดภาคปกติ เมื่อวานคือวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งเป็นการบรรยายในสัปดาห์ที่ 15 โดยการบรรยายในครั้งนี้ท่านอาจารย์สไลเกตวัฒนพันธ์ อาจารย์ผู้รับผิดชอบนั้น ท่านติดภารกิจนะครับ ท่านจึงได้มอบหมายให้อาจารย์อภิชาติคงชาตรีเป็นผู้มาบรรยายแทน ซึ่งการบรรยายเมื่อวานนี้ท่านได้บรรยายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ และอาจารย์ก็ได้แจ้งว่า มาตรานี้มักจะมีการนำมาออกเป็นข้อสอบบ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ รองลงมาจากมาตรา 420 เช่นเดียวกันนะครับ โดยมาตรา 437 นั้นกฎหมายได้บัญญัติเอาไว้ว่า บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆ อันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล บุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะ เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเอง ส่วนวรรคสองบัญญัติเอาไว้ว่า ความข้อนี้ให้ใช้บังคับได้ถึงตลอดถึงบุคคลผู้มีไว้ในครอบครองของตน ซึ่งทรัพย์อันเกิด อันตรายได้โดยสภาพ หรือ โดยความมุ่งหมายที่จะใช้ หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นด้วย เพราะฉะนั้นในมาตรา 437 นั้น เราสามารถแบ่งได้เป็น 2 กรณีนะครับ กรณีตามวรรคแรกนั้นเป็นเรื่องของยานพาหนะ ส่วนตามวรรคสองนั้นเป็นเรื่องของทรัพย์อันตราย เดี๋ยวมาดูวรรคแรกก่อนนะครับ ในเรื่องของยานพาหนะ ซึ่งในส่วนแรกนั้น มาตรา 437 ใช้คำว่า บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะครับว่า ผู้ที่ต้องรับผิดตามมาตรานี้ จะต้องเป็นผู้ที่ครอบครองหรือควบคุมดูแล ซึ่งความรับผิดในส่วนนี้ จะเป็นความเสียหายอันเกิดจากทรัพย์ และทรัพย์ในที่นี้ก็คือยานพาหนะอย่างใดๆ อันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับ เพราะฉะนั้น หลักเกณฑ์หรือหลักกฎหมายตามมาตรา 437 วรรคแรกนั้นจะมีดังต่อไปนี้ครับคือ 1. ยานพาหนะนั้นจะต้องเดินด้วยเครื่องจักรกล 2. เกิดความเสียหายในขณะที่ยานพาหนะนั้นเดินด้วยเครื่องจักรกล 3. ต้องไม่ใช่ความเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะอันเดินด้วยเครื่องจักรกลด้วยกัน 4. ผู้รับผิด ก็คือผู้ควบคุมดูแลหรือผู้ครอบครอง 5. เป็นความรับผิดเพื่อปกป้องสาธารณชนจากภัยอันตรายจากทรัพย์และลดภาระการพิสูจน์ของผู้เสียหาย 6. ข้อยกเว้นความผิดก็คือมีเหตุสุดวิสัยหรือเพราะความผิดของผู้เสียหายเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักประการแรกคือ 1. ยานพาหนะนั้นเดินด้วยเครื่องจักรกลซึ่งก็ได้แก่ รถยนต์ เรือยนต์ รวมถึงเครื่องบินด้วยนะครับ ทีนี้ ในเรื่องนี้มันมีฎีกาที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งครับ ฎีกาตัวนี้ แอดมินเองก็เก็งไว้2สมัยติดต่อกันแล้วนะครับแต่ยังไม่ออกเป็นข้อสอบ และเทอมนี้ท่านอาจารย์ก็ได้หยิบยกฎีกานี้ขึ้นมาบรรยายด้วย นั่นก็คือฎีกาที่ 6384/2558 ครับ ฎีกานี้วินิจฉัยเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับว่า เมื่อจำเลยที่ 4 ผู้ควบคุมเรือ เพนินซูล่าซึ่งมีหน้าที่ตรวจนับสินค้า และ ผูกโยงเชือกเรือ ไม่สามารถบังคับทิศทางการเคลื่อนที่ของเรือดังกล่าวได้เอง ต้องแล่นไปตามที่เรือยนต์จินดา 95 ลากจูงไป ที่มีนอหนูเป็นผู้ควบคุม จำเลยที่ 4 จึงไม่ใช่ผู้ควบคุมเรืออันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ตามความหมายของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 437 ผู้ควบคุมเรืออันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลขณะเกิดเหตุนั้นก็คือนอหนูซึ่งขับเรือยนต์จินดา 95 ลากเรือลำเลียงเพนินซูล่าเข้าไปในระยะกระชั้นชิดใกล้กับสะพานของท่าเทียบเรือ และเลี้ยวกลับเป็นเหตุให้เรือลำเลียงเพนินซูล่ากระแทกเสาและคานของท่าเรือ จึงเป็นการกระทำประมาทเลินเล่อของนอหนูโดยตรง และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที จำเลยที่ 4 ไม่อาจช่วยเหลือหรือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุได้ จำเลยที่ 4 มิได้มีส่วนประมาทจึงไม่ต้องร่วมรับผิดในผลละเมิด ฎีกาปี 58 ตัวนี้เป็นฎีกาที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินรบกวนฝากท่านสมาชิกทำความเข้าใจฎีกานี้ไว้ด้วย ทีนี้มันมีข้อสังเกตนะครับว่า คำว่าความเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบเช่น ถูกรถชน หรือ รถวิ่งผ่านทำให้น้ำกระเด็นไปโดน หรือของตกหล่นจากรถที่กำลังแล่นอยู่ หรือคลื่นจากเรือยนต์ไปกระแทกก็ได้นะครับรวมไปถึงกรณีที่จำเลยใช้รถจักรเก่าซึ่งใช้งานมาเกือบ50ปี ลากจูงตู้รถโดยสารและตู้สินค้ามากกว่าปกติ จึงต้องเร่งไฟและกำลังไอน้ำของตัวรถจักรเพิ่มขึ้น เป็นเหตุให้ลูกไฟและเปลวไฟปลิวไปตามลมแล้วเกิดไฟไหม้บ้านของผู้อื่น แล้วลุกลามไปไหม้บ้านของโจทก์เสียหาย จำเลยต้องรับผิดตามมาตรานี้นะครับอันนี้ก็เป็นฎีกาเก่านิดนึงคือฎีกาที่1300ถึง1315/2499 รวมไปถึงกรณีที่จำเลยนำรถบรรทุกดินซึ่งบรรทุกน้ำหนักมากขับผ่านหน้าบ้านโจทก์หลายครั้ง เป็นเหตุให้บ้านโจทก์สั่นสะเทือนร้าวถือเป็นละเมิดต้องใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์อันนี้ก็เป็นฎีกาที่ 1292/2524 ครับ หลักเกณฑ์ประการต่อไปนะครับก็คือว่าการที่จะปรับเข้ามาตรา 437 ได้นั้นมันต้องไม่ใช่ความเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะ อันเดินด้วยเครื่องจักรกลด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะหากทั้งสองฝ่ายใช้เครื่องจักรกลด้วยกันแล้ว กรณีนี้จะต้องพิจารณามาตรา 420 ครับเช่น กรณีที่ผู้ตายโดยสารมาในรถยนต์ของจำเลยที่ 3 ซึ่งเดินด้วยเครื่องจักรกลเช่นเดียวกับรถยนต์ของจำเลยที่ 1 และที่ 2 ที่ก่อให้เกิดความเสียหายเช่นนี้ถือว่าความเสียหายไม่ได้เกิดจากยานพาหนะที่เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลของจำเลยที่ 3 แต่ฝ่ายเดียว จึงนำมาตรา 437 มาปรับใช้บังคับในเรื่องหน้าที่นำสืบไม่ได้ แต่ในเรื่องนี้มันมีฎีกาปี 2559 ที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือฎีกาที่ 436 ถึง 437/2559 ฎีกานี้วินิจฉัยดังต่อไปนี้นะครับว่า จำเลยที่ 10 และปอปลาขับรถเฉี่ยวชนกัน ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย และทำให้ทรัพย์สินของผู้ตายได้รับความเสียหาย ดังนั้นจำเลยที่ 10 และปอปลาจึงเป็นผู้ครอบครอง หรือเป็นผู้ควบคุมดูแลยานพาหนะ อันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล โดยผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการควบคุมหรือครอบครองเครื่องจักรกล ที่ก่อให้เกิดความเสียหายด้วย จำเลยที่ 10 และปอปลาจึงต้องรับผิดเพื่อการเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือเป็นเพราะความผิดของผู้เสียหายนั่นเอง ตามมาตรา 437 วรรค 1 เพราะฉะนั้นจากฎีกานี้เราก็สามารถสรุปได้นะครับว่า ถ้ารถอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล เกิดชนกันแล้วเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย โดยที่ผู้ตายไม่มิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการควบคุมหรือครอบครองเครื่องจักรกลที่ก่อให้เกิดความเสียหายด้วย เช่นนี้ก็สามารถที่จะนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 วรรคแรก มาปรับใช้ได้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของฝ่ายผู้ต้องรับผิด นั้นจะต้องเป็นผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมยานพาหนะนะครับ โดยคำว่าผู้ครอบครองนั้นมันมีฎีกาที่ 2659/2524 นะครับ วินิจฉัยเอาไว้ว่า ผู้ครอบครองตามมาตรา 437 หมายถึงผู้ที่ใช้ยานพาหนะนั้นในฐานะเป็นผู้ยึดถือ ในขณะเกิดความเสียหาย หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือหมายถึง ผู้ที่ได้ครอบครองยานพาหนะนั้นอยู่ในขณะเกิดเหตุ ไม่ใช่ผู้ครอบครองตามความหมายทั่วๆไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ ดังนั้นหากจำเลยมิได้เป็นผู้ขับหรือโดยสารไปในรถยนต์ด้วย แม้จำเลยจะมีชื่อในทะเบียนเป็นเจ้าของรถยนต์คันเกิดเหตุก็ตาม ก็ถือไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้ครอบครองหรือควบคุมดูแลรถยนต์คันเกิดเหตุตามความหมายในมาตรานี้ จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดนะครับอันนี้เป็นฎีกาที่ 5679/2545 เพราะฉะนั้น ก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า ใน การพิจารณาเรื่องนี้เราจะไม่ดูชื่อทางทะเบียน แต่จะยึดถือเอาการครอบครองในขณะที่เกิดเหตุนั้นเป็นสำคัญ แต่ก็มีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่า แม้ในขณะเกิดเหตุนั้นผู้ที่มีชื่อทางทะเบียนจะเดินทางมาด้วยแต่ถ้าเมาหลับอยู่ในรถ ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ครอบครองหรือควบคุมรถในขณะนั้นนะครับ อันนี้ก็มีฎีกาตัดสินเอาไว้คือฎีกาที่ 3076/22 แล้วก็มีข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนะครับโดยคำว่า ผู้ควบคุมนั้นจะไม่จำกัดเฉพาะคนที่ขับเท่านั้น แต่ให้มีความหมายรวมไปถึงผู้ที่วานใช้ ให้ผู้อื่นขับรถแทน โดยที่ตนเองนั่งไปด้วย อันนี้เป็นฎีกาที่ 147/2518 ครับ ขออภัยครับ ต่อไปเรามาดูข้อยกเว้นความรับผิดตามมาตรา 437 กันบ้างนะครับ ข้อยกเว้นกรณีแรกก็คือ 1 เป็นเหตุสุดวิสัย แต่การที่ฝนตกนั้นมันเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมชาตินะครับ อาจารย์ได้บรรยายว่า หากใช้ความระมัดระวังมากขึ้นกว่าปกติก็สามารถที่จะควบคุมรถได้โดยไม่ยาก เพราะฉะนั้นการที่ฝนตกแล้วถนนลื่นมันไม่ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยครับอันนี้เป็นฎีกาที่ 5670/2553 ครับ ส่วนข้อยกเว้นประการที่ 2 ก็คือเป็นความผิดของผู้เสียหายเองฝ่ายเดียว แต่ต้องมิใช่เพียงแต่ผู้เสียหายมีส่วนร่วมประมาทด้วยนะครับ เพราะถ้าผู้เสียหายเขามีส่วนประมาทด้วยนั้นจำเลยยังต้องรับผิดอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ตายวิ่งตัดหน้ารถยนต์ที่จำเลยขับในระยะกระชั้นชิด ถือเป็นความประมาทของผู้ตายเอง ไม่ใช่เกิดจากความประมาทของจำเลย อันนี้เป็นฎีกาที่ 2015/2520 ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ผู้ตายไม่ข้ามถนนในทางข้าม ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ อันถือได้ว่าผู้ตายมีส่วนประมาทด้วยก็ตาม แต่เมื่อจำเลยมีส่วนประมาทมากกว่า เพราะเหตุที่ชนผู้ตายนั้น เนื่องจากจำเลยขับรถไม่ชะลอความเร็ว ในขณะใกล้ถึงทางแยกเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่ผู้ตายมีส่วนประมาทก่อให้เกิดความเสียหายนั้น ศาลย่อมมีอำนาจที่จะกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทายาทมากน้อยเพียงใดก็ได้ โดยอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับ อันนี้มันเป็นฎีกาที่ 765/2533 ครับ แอดมินขอสรุปดังต่อไปนี้นะครับว่า ตามมาตรา 437 วรรคแรกนั้น หากมีความเสียหายเกิดขึ้นจากยานพาหนะ เราจะต้องวินิจฉัยว่ายานพาหนะนั้น เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลหรือไม่ ถ้าไม่ได้เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ก็ไม่อยู่ในบังคับมาตรา 437 นะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่าความเสียหายนั้นมันเกิดจากยานพาหนะ และยานพาหนะนั้นเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล เราก็ต้องไปดูผู้รับผิดชอบ ซึ่งก็จะมีอยู่2สถานะ คือผู้ครอบครอง หรือผู้ควบคุมดูแล ซึ่งผู้ครอบครองนั้นต้องเป็นผู้ครอบครองในขณะเกิดเหตุ ไม่ใช่เพียงแต่มีชื่อในทะเบียนว่าเป็นเจ้าของ ส่วนผู้ควบคุมนั้นอาจจะเป็นกรณีควบคุมยานพาหนะนั้น หรือเป็นการควบคุมคนขับ โดยการนั่งไปด้วยก็ได้ และเมื่อเราได้ตัวบุคคลผู้ต้องรับผิดแล้ว เราต้องมาดูว่าตัวผู้เสียหายจะได้รับประโยชน์หรือไม่ ซึ่งถ้าความเสียหายเกิดขึ้น แต่ยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลฝ่ายเดียว เช่นนี้ก็อยู่ในบังคับมาตรา 437 นะครับ แต่ถ้าปรากฏว่าเป็นกรณีความเสียหายเกิดจากยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล หรือต่างฝ่ายต่างก็เป็นเครื่องจักรกลด้วยกันทั้งคู่ เช่นนี้จะไม่ได้รับประโยชน์ตามมาตรา 437 ครับ ส่วนข้อยกเว้นก็จะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ ก็คือต้องเป็นเหตุสุดวิสัย หรือเป็นความผิดของผู้เสียหายเองฝ่ายเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นหากไปพิสูจน์ว่าตนได้บำรุงรักษาเครื่องจักรกลดีแล้ว หรือได้ใช้ความระมัดระวังดีแล้ว เช่นนี้มันไม่พ้นความรับผิดไปได้ เพราะจะพ้นจากความรับผิดไปได้นั้น ก็เฉพาะแต่2กรณีข้างต้นเท่านั้นครับ ต่อไปมาดูมาตรา 437 วรรค 2 กันบ้างนะครับเป็นเรื่องความเสียหายอันเกิดจากทรัพย์อันตราย ซึ่งจะแบ่งทรัพย์ที่ถือว่าเป็นทรัพย์อันตรายออกเป็น3ประเภทได้แก่ 1. ความเสียหายอันเกิดจากทรัพย์อันตรายซึ่งจะมีอยู่3ชนิด ได้แก่ ทรัพย์อันตรายโดยสภาพ ทรัพย์อันตรายโดยความมุ่งหมายที่จะใช้และทรัพย์อันตรายโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้น ส่วนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 437 วรรค 2 ก็คือผู้ครอบครองทรัพย์อันตรายแต่จะไม่มีเรื่องผู้ควบคุมนะครับ ส่วนเหตุยกเว้นความรับผิดนั้น จะมีอยู่2กรณีเช่นเดียวกับมาตรา 437 วรรคแรกครับและสิทธิไล่เบี้ยตามมาตรา 437 นั้นกฎหมายไม่ได้บัญญัติเอาไว้แต่เราสามารถไปไล่เบี้ยได้ตามมาตรา 229 ครับอันนี้ก็เป็นหลักกฎหมาย ทีนี้ไอ้คำว่าทรัพย์โดยสภาพนั้นนะครับประการแรกได้แก่ไฟฟ้าครับเพราะไฟฟ้านั้นเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพเช่น เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานของโจทก์ดังนั้นเมื่อจำเลยเป็นผู้ครอบครองไฟฟ้าซึ่งเป็นทรัพย์อันตรายโดยสภาพ การที่จำเลยไม่ดูแลให้ดีทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นนั้น จำเลยจึงต้องรับผิดชอบอันนี้เป็นฎีกาที่ 6159/2551 ครับ เดี๋ยวมาดูฎีกานี้ที่หนึ่งนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 3354/2524 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำเลยผู้ครอบครองต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่กระแสไฟฟ้าที่จำเลยจัดให้มีขึ้นเพื่อจำหน่ายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 วรรค 2 จำเลยนำสืบว่าผู้ตายคงขึ้นไปนั่งบนผนังกันตกที่ดาดฟ้า แล้วเสียหลักมือไปถูกสายไฟฟ้าเข้าดังนี้ ไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเหตุเกิดเพราะความผิดของผู้ตายเองดังที่จำเลยอ้าง การเดินสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งเป็นสายเปลือย ผ่านอาคารที่เกิดเหตุในลักษณะที่ไม่ถูกต้อง หากจำเลยจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสายไฟฟ้าดังกล่าวให้ถูกต้องตามวิธีการที่กำหนดไว้ ก็อาจป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายจากสายไฟฟ้านั้นได้ จึงไม่อยู่ในวิสัยของจำเลยที่จะป้องกันได้ อันตรายที่เกิดขึ้นแก่ผู้ตายนั้นจึงถือไม่ได้ว่าเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือกรณีที่ไฟฟ้าเกิดลัดวงจรเป็นเหตุให้เพลิงลุกไหม้ทำให้ทรัพย์สินของโจทก์เสียหายเช่นนี้ การไฟฟ้านครหลวงซึ่งเป็นผู้ครอบครองทรัพย์อันตรายได้โดยสภาพต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย และการที่การไฟฟ้าจะนำสืบว่าได้ดูแล และบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างดีแล้วแต่เมื่อไม่ได้พิสูจน์ว่ากระแสไฟฟ้าลัดวงจรนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเป็นความผิดของโจทก์เอง การไฟฟ้าก็ไม่พ้นความรับผิดอันนี้เป็นฎีกาที่ 2651/2546 นะครับ นอกจากนี้ วัตถุระเบิดและดอกไม้เพลิง รวมไปถึงน้ำมัน เหล่านี้ถือว่าเป็นทรัพย์ที่เกิดอันตรายได้โดยสภาพทั้งสิ้นนะครับ ส่วนทรัพย์ที่อาจเกิดอันตรายได้โดยอาการกลไกก็เช่น แท่นไฮดรอลิกเป็นต้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อแก้ตัว เพื่อไม่ต้องรับผิดนั้น ก็อย่างที่แอดมินเรียนให้ทราบนะครับว่ามันจะมีอยู่ 2 ประการ เช่นเดียวกับมาตรา 437 วรรคแรก นั่นก็คือ 1. ความเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย และ 2. เป็นความผิดของผู้เสียหายนั่นเอง เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีเหตุเพลิงไหม้อาคาร แล้วตัวจำเลยผู้ครอบครองได้นำสืบแต่เพียงว่า จำเลยได้เปลี่ยนสายไฟฟ้าในอาคารที่เกิดเหตุใหม่ทั้งหมด และขณะเกิดเหตุ ภายในอาคารไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า และเปิดไฟฟ้าไว้ที่หน้าอาคาร และในห้องครัวแห่งละ1ดวงเท่านั้น จำเลยมิได้ประมาทเลินเล่อ การนำสืบของจำเลยดังกล่าวนั้น มันฟังไม่ได้นะครับว่าเหตุเพลิงไหม้เกิดแต่เหตุสุดวิสัย เพราะฉะนั้นจำเลยยังต้องรับผิดอยู่ อันนี้ก็เป็นฎีกาที่ 5134/2542 ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญนะครับตามที่ท่านอาจารย์ ได้บรรยายในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 437 นะครับ ผมได้สรุปย่อ หลักกฎหมายรวมถึงฎีกาเอาไว้ให้ทั้งหมดแล้ว ท่านสามารถใช้ทบทวนหลักกฎหมายได้ โดยเฉพาะท่านที่อ่านสรุปคำบรรยายของทางเพจไม่ทันนะครับ ก็แนะนำให้ฟังคลิปนี้เพื่อใช้ทบทวนได้ครับ แต่เพียงแต่ว่าในการบรรยายของอาจารย์นั้นมันยังไม่จบนะครับ ท่านอาจารย์ยังได้บรรยายมาตรา 438 ต่ออีกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีเนื้อหาที่สำคัญอะไรมาก ผมก็เลยตัดทิ้งไปไม่ได้นำมารวมไว้ในคลิปนี้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงว่าในส่วนของการบรรยายกฎหมายมรดกของท่านอาจารย์เมธินีเมื่อวานนี้นะครับ ท่านได้บรรยายในเรื่องของผู้จัดการมรดก แล้วท่านก็ได้แจ้งในการบรรยายครั้งหน้านะครับ ว่าท่านจะปิดคอร์ส และจะนำเรื่องที่น่าสนใจที่คิดว่าจะออกสอบมาทบทวนให้ท่านนักศึกษาฟัง ซึ่งก็ไม่สมควรพลาดเลยนะครับแอดมินเองก็คงไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาจะทำคลิปให้ เพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ได้เข้าฟังการบรรยายในห้องเรียนนะครับ ก็รอฟังทางช่อง YouTube ของทางเพจก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ